สติกเกอร์มาแล้ว สติกเกอร์
เดี๋ยวแล พีพีไม่มาที รอ
Yes.
รอพีพีก่อน
Yeah. Yeah.
มามีรักเจคอบนะ เจคอบรักมามีไหม
เจคอบรักมามี
โอ้
Yeah.
เดี๋ยวรอพีพีก่อน รอพีพีก่อน เดี๋ยวพีพีมา พีพีส่งสติกเกอร์ รอก่อน รอก่อน ไม่มีใครมาที เดี๋ยวรอแป๊บนึง
Wanna see the penguin?
เพนกวินอะไรล่ะ เดี๋ยวแลรอพีพีก่อน นู้พีพีมาแล้ว นู้มาแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวแล โอ้ มาแล้วหนึ่งคน นู้ป้าเอิญเอิญมาแล้ว นู้ป้าเอิญเอิญ สวัสดีแล้ว สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพีพี
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เออ ดีๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่วยๆ อ่ะ สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับช่วยๆ เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ
โอ้โห กินข้าวแล้วไหมหนู เขาถามกินข้าวแล้วไหม เขาถามว่ากินข้าวแล้วไหม
ไม่
ไม่กินที่จริงเหรอ กินแล้วค่ะ วันนี้เจคอบกินมื้อเย็นเร็วมาก 5 โมง
เนี่ยไว้
ถึงว่าเมื่อกี้เพิ่งกินแบบ เป็นแบบอาหารรองท้อง
เนี่ยไว้
ไหนอะ
เนี่ยไว้
นาว่ารอ
เนี่ยไว้
นาว่ารอ ไปสนุกมากค่ะ อ่ะ เรามาถึงอาบน้ำ ไม่ได้ใส่ชุดนี้ไปนะป้าเอ๋ย
ส่งสติกเกอร์มาแล้ว
ส่งสติกเกอร์มาแล้ว นั่นแหละ พีพีส่งมาแล้วอะ
พีพี มีสติกเกอร์
อ่าฮะ ทักทายพีพีตะ ทักทายพีพีเลย ให้พีพีเลย
ฮาย
เจคอบเล่าให้พีพีฟังวันนี้เจคอบไปไหนมา
แล้วก็
เจคอบไปไหนวันนี้
ก็ว่า
ลำ
เจคอบไปสนามเด็กเล่น
ไม่กิน เจคอบไปสนามเด็กเล่น เห็นอะไรมั่ง
ก็เห็นจูด้า
เห็นจูด้า เห็นอะไรเลย
ก็เห็นหม่ามี้
เห็นหม่ามี้ <laughs> ไม่ใช่ ที่สนามเด็กเล่นมีอะไรมั่ง
ใช่ เห็นแต่ยังมีเด็ก
มีเด็ก มีอะไรเลย
มีคาร์
มีคาร์ คาร์อะไรภาษาไทย
มีทรัค
มีทรัคอะไรภาษาไทย
มีไวท์ทรัค
เรียกภาษาไทยเลย
มีไวท์ทรัค
ที่มีอะไรเลย ปูนปูนอะไร
รถไฟ
รถไฟ อือฮึ
เออฮะ
มีอะไรเลย ที่มีอะไร
มี
แกงอะไรกินวันนี้
ทำอะไร ทำอะไร
มันตั๊กแก วันนี้เหรอคะ วันนี้กินไก่ ไก่ กินไก่
นี่ก็ตั๊กแก
เอ้ย ตั๊กแก โอ้ย ทาหน่วยตาแม่ แม่เจ็บ
Peekaboo.
ทำเบาๆ เดี๋ยวแหละ เดี๋ยวแหละ เดี๋ยวแพ้เสียงในหัวเราแม่
Peekaboo.
ไม่ได้เลย นี่ปล่อยไม่ได้
Peekaboo.
พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้อง peekaboo แล้ว มันพ้นแล้ว มันพ้นแล้ว เปิดไม่ตรงมาแล้วนะ ไอ้นั่นนะ <laughs> สติ๊กเกอร์
แก
นู นู พี่ นูส่งอะไรนะ เขาส่งอะไรมานะ
นี่อะไร
นั่นอะไรอ่ะ
และนี่อะไร นี่ What's that?
อะไรนะ
นี่อะไร
เจ๊ว่าอะไร
นี่อะไร
นี่เจ๊ก็ว่าอะไรนะ
นี่อะไร Raining.
นู พี่ๆ แหลงภาษาไทยจ้ะ
Raining.
แหลงภาษาไทยเลย พี่ๆ ไม่เข้าใจ แหลงภาษาอังกฤษนะ อันในตั๊กแกเกือบเข้าหน่วยตาแม่ เวลาตามจริงแม่ได้ไปหาหมอล่ะ แม่ปักไข่เลี้ยงแล้ว
Banana.
แหลงภาษาไทยจ้ะ พี่ๆ แหลงภาษาไทยกับพี่ๆ เออ แหลงภาษาอังกฤษพี่ๆ ไม่เข้าใจเลย
Banana. ทำอะไร
อะไรนะ
มีผีเสื้อ
ที่นี่ตอนนี้ 1 ทุ่ม
มีผีเสื้อ
1 ทุ่ม 20 นาทีแล้วค่ะ
มีแมงมุม
แหลงถูกเลยนู้นแมงมุม ตอนนี้ 1 ทุ่ม 20 นาทีแล้ว
Frog นี่กบ
อือหือ
กบ กบ กบทำอะไร
กบทำอะไรอ่ะ
That's frog doing?
กบสีอะไร
กบสีเขียว Bunny.
Bunny เออ
You see the small one bunny?
อือฮะ
See the small bunny?
โอ้ เจคอบ เจคอบบอกพี่ๆ วันนี้เจคอบจับหมาใช่ไหม
ก็จับหมา
หมาตัวเท่าไหน
หมา หมา
หมาที่สนามเด็กเล่นตัวเท่าไหน
หมา หมาที่สนามเด็กเล่นตัวเติบ
ตัวเติบเท่าไหน พี่ๆ ได้ ช่วยพี่ๆ ได้ ตัวเติบเท่าไหน โอ้ สีอะไรหมานั้น
Is a egg.
วันนี้มีหมาที่สนามเด็กเล่นตัวใหญ่มาก อยู่เหมือนแกะเลย คนอะไรเหมือนแกะ
It's a cat.
หมานั่นไง หมาที่จอม ทำอะไรกันคะ วันนี้มานั่งเมาเฉยๆ ค่ะ วันนี้ไม่มีกิน กินสักเดียว เพราะว่าวันนี้ ฮะ
นี่อะไร
ไอ้นั่นนกงู เอา ที่สงขลาตี 8:20 ใช่ค่ะ ตอนนี้รัฐเท็กซัสที่เราอยู่เนี่ย ตามหลังไทยอยู่ 13 ชั่วโมงค่ะ เมื่อก่อนนะ 12 ชั่วโมง แต่ว่า
นี่อะไร
ไอ้นั่นงู แต่ว่าตอนเนี้ยปรับเป็น 13 ชั่วโมงแล้วค่ะ
The snake is very, very dangerous.
ภาษาไทยว่าพรือ
You don't touch the snake.
ภาษาไทยว่าพรือ
The snake goes.
ภาษาไทยว่าพรือ Snake is very danger.
งู
เจคอบใส่เสื้อลายอะไร ป้าเอิญถาม
Because it is just a baby.
นั่นรูปอะไรที่เสื้อนั้น อะไรที่เสื้อ อยู่ที่เสื้อรูปอะไร
That is just a baby.
ไม่ต้องส่งสติกเกอร์นะป้าเอิญ นี่ป้าเอิญถามว่าในที่เสื้อรูปอะไรนี่ รูปอะไร
Monster truck.
หนูตอบป้าเอิญเนี่ย รูปอะไรนี่
Monster truck.
Monster truck.
It's a car. It's a truck. The monster truck.
วันนี้ไปปิกนิกกันสองคน สองครอบครัว มีแววกับเจคอบ แล้วก็แม่กับเพื่อนเจคอบอีกคนหนึ่ง ถ้าภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าบัดดี้นะคะ ก็ดูเด็กสองคนเขาก็สนิทชอบกัน ว่าก็ว่า เออ จะให้เป็นบัดดี้กัน เออ ปิดปากด้วยเวลาไอ
ไม่แหลงกับปีปี
นั่นแหละแหลงแต่ปีปีแหลงนี่มันเบอร์ โอ้ my โอ้ my โอ้ my หนูป้าเอิญส่งดาวให้เจคอบ หนูทำพรือป้าเอิญส่งดาวให้
ขอบคุณครับ
หนูขอบคุณครับไปเลย เอาไหม
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณ
เออ
ขอบคุณครับ
เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เข้าหน่วยตาแม่ละ พอตา พอ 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 อีกเข้าหน่วย โอ้ my พอแล้ว พอแล้ว เข้าหน่วยตาแม่ละ ถึงวันนี้ เจคอบ โอ้โห ไม่เก็บ ไม่เก็บ <laughs> เป็นหวัดหรือเปล่า เป็นหวัดไม่หายที อากาศเปลี่ยน คิดดูนี่ขนาดหน้าหนาวนะ เท็กซัสอะ ก่อนหน้าเนี้ยเย็นแบบ 8 ถึง 10 องศา วันนี้ขึ้นมา 25 20 อะไร
Ride on the bike.
แล้วนี่เป็นนะ
That is how have the boots.
ตัวอะไรนะที่แบบที่ดีดมา เพิ่งกินนมไปสองแก้ว อยากกินนมไป หนู เมย่าถามว่าเจคอบกินต่อดองไหม
Yes. ต่อดองมัน ต่อดองไม่มี
ต่อดองมันรสชาติมันคือต่อดอง
ต่อดองโว้ย ต่อดองโว้ย
เชื่อไหมว่าลูกฉันไฮเปอร์มาก
ต่อดองโว้ย ต่อดองโว้ย The apple.
หนูก็ว่าเขาจะส่งต่อดองมาให้ เอาไหมต่อดอง
เอา เอา
ติดตามน้องมาสักพัก เอ้า มันขึ้นเร็วมาก อ่านไม่ทันเลย
There is a cherry.
เชอรี่ เจคอบกินแล้ว มันกินเยอะมาก
เนี่ยไว้
ไอ้นั่นโดนัท
โดนัท
เจคอบนอนกี่โมงอะ
เนี่ยไว้
โดนัท ไม่เกิน 3 ทุ่มค่ะ เจคอบนอน
เนี่ยเอาไว้
ไอ้นั่นเค็ทชัพ ซอสมะเขือเทศ ถึงไอ้นวลมัสตาร์ด สีเหลืองหน้าบูด ถ้านอนกลางวัน
สีเหลืองหน้าบูด
สีเหลืองหน้าบูด ถ้านอนกลางวันนั้นเจคอบจะนอนประมาณ 3 ทุ่มค่ะ ก็คือไม่เกินนั้น แต่ถ้าสมมติวันไหนไม่นอนกลางวัน ว่าจะให้นอน 2 ทุ่ม ถั่วดองหรอย หรอยนะ ถั่วดองนะ เจคอบอยากกินแกงส้มมา
แล้วก็ให้เค็ทชัพ ก็ให้เชียง ตีบูด
สีเหลืองหน้าบูด
สีเหลืองหน้าบูด สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจคอบโตเต็มบ่าวแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แวว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใคร พีพี
สวัสดีครับ
ใจเย็น ใจเย็น
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายกับอะไรนะ
เฟรนช์ฟรายกับเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์หรอยมา
เบอร์เกอร์หรอย Do you wanna eat the burger?
No. กินไม่ได้บ่อยๆ นานๆ ทีกินได้
What that?
ไอ้นั่นอะไรอะ ลูกว่าอะไรนะ
นี่เอาไว้ You see the red one?
ไอ้นั่นแครอทไหมอะ ไม่ใส่อะไรในนม ไม่ได้ใส่อะไรในนมเลยอะ น่าจะอยู่ที่ขนมปัง
Yeah, นั่น red carrot.
แต่ว่ากินไปสองแก้วเลยนะนมเนี่ย
This is the ketchup.
แหลงมากเลย แหลงไม่หยุดเลย บอกเลยว่าฉลาดไม่ฉลาดเราไม่รู้ แต่แหลงมาก
It is a watermelon.
ล้างหน้ายังครับ ล้างหน้า ล้างหน้าเหรอคะ ไอ้ทีนี้ตอนนี้กลางคืนค่ะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้ว ลูกเหนียงไม่เคยกินที่ค่ะ นั่นเลย นั่นเลย เลย ใจเย็นๆ เออ ใจเย็นๆ
Beans.
แหลงมาก แหลง
ฟ้า
เสียวหน่วยตานี่ไม่ใช่ใส่ หนูปีปี เออ เจคอบ เจคอบได้เพลงไก่เถื่อนเวอร์ชันใหม่แล้ว เจคอบลองให้ปีปีฟังเร็ว หนึ่ง สอง สาม
ค่ะ เต่า เต่า
ไม่ใช่ มาก่อนเอาไว้ เจคอบ หนูปีปี อย่าปีปีส่งดาวให้หลาน ร้องเพลงไก่เถื่อน เออ หนึ่ง สอง สาม ไก่ เอาไม่ร้องไอ้ห่าหรอก
เต่า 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 เต่ามาสิคะ สีดินเดินมา ดูดูปะปู
ต้องรอนะคะ ต้องรอ ต้องรอ ได้มารอ
ช้าง ช้าง ช้าง
พี่ไม่เห็นนะ พี่เห็นแต่ร้องเพลงช้าง
ช้าง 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 เ
ออ เพลงช้างก็ยังดี เอาตา ดำน้ำก็ไม่เพลง
ไก่เทือนเธอ ไก่ แล้วกันทำต่างปลาอยู่เช้ากี่กว่า แล้วให้แม่กูแม่ช่วยนำกว้าง ยายว่าให้นำดีใจได้
เล่ตา เล่ตา ไม่เลย นั่งกับที่เลย เลยอยู่ไม่เลย เจคอบ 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 เจคอบอยู่นิ่งๆ สตั๊กเลย แม่ไม่ให้ไป จะไปเล่นเลยมะ
เล่น
เออ ไปเล่นโป้แล้วนะ
ไม่เล่น
เอา ไม่เล่นทำอะไร
แล้วก็นั่ง
เออ นั่งก็นั่งดีๆ เลยอี
ตรงหน้า ไม่ทำนะ
เอา แม่จะบอกเจคอบ เจคอบทำตามแม่นะ ยิ้ม โกรธ ร้อง หัวเราะ มีความสุข เศร้า
เศร้า
เศร้ามันเริ่มนะ เศร้า ขี้ร้อง ทำโดยขี้ร้อง ขี้ร้อง ทำโดยขี้ร้อง อ๋อ
It's a pig. หมูทำอะไร
หมูทำอะไรอะ หมูทำอะไรหมู หมูที่อะไร
หมู pink.
Pink ภาษาไทยว่าพรือ
สีม่วง
สีอะไร ชมอะไร
สีชมพู เนี่ยอะไร
ไม่รู้ตัวอะไร
ตัวอะไร
ไม่รู้ monster นะวะ สัตว์ประหลาดหรือเปล่า
เนี่ยอะไร
ไม่รู้
เนี่ย what's that?
FC ภูเก็ต สวัสดีค่ะ อยู่แถวไหนคะภูเก็ต
What's that?
ไม่รู้ตัวอะไรแม่ก็ดิ เอ๊ะ ขัดมุกกัน
What's that? What's that?
ใจเย็นๆ ตัวอะไรไม่รู้ แม่ไม่รู้ <coughs> เล่ละปลาลังเยอะ อันเลย ตัวอะไรนะที่ฟ้า
นี่ pig.
Pig อะไรไหม ตัวอะไร
หมู
หมู
ทำอะไร
ทำอะไร
เนี่ยอะไร
อะไรนะ เจ๊ก็ว่าตัวอะไร
เนี่ยอะไร ตัวอะไร
โอ้ วันนี้ตอนค่ะ
ตัวอะไร
เจ๊ก็ว่าอะไร ลองเดาเลย ห้าแยกฉลอง อ๋อ ว่าอยู่แถวๆ มันอะไรกัน ว่าอยู่หน้า ว่าอยู่แถวๆ นาบอนค่ะแต่ก่อน
แล้วก็ให้แพะ แล้วก็ให้แพะ
แพะเหรอ แพะหรือว่าอะไร สีเขียวๆ
นี่อะไร
ไอ้นั่น เจ๊ก็ว่าอะไร
นี่ cucumber.
Cucumber ภาษาไทยว่าพรือ ลูก
แตงกวา
แตงกวา ถูกต้อง
นี่อะไร
ไอ้นั่นเลมอน เลมอน ภาษาไทย
แล้วก็จะกินเลมอน
เปรี้ยว
เลมอนเปรี้ยว
เอ๊ะ ขัดมุกนี่
แล้วก็จะกินเลมอน
แม่ไม่มี เอ๊ะ ว่าขัดมุกว่าไม่ได้กลิ่นเลยตอนนี้ โอ้ย
It is a pear. It is a pear. แพร์ทำอะไร
แพร์ทำอะไร
It is a coffee.
เออ
นี่กาแฟ
อือฮึ
แต่ดูดู
อะไรนะ นิดเดียวนี่
อือฮึ
ทุกคนทำอะไรกันครับ วันนี้วันเสาร์ที่เมืองไทย
It is a school bus.
ทำอะไร
What's that?
School bus, yeah. ไม่จับ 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 วันนี้ทำอะไรกันคะวันเสาร์ แววว่าเดี๋ยวก็ขอตัวแค่นี้นะทุกคนนะ ความอดทนน่าจะหมดแล้วคนนี้นะ ของแม่กับอีหมดแล้วกัน โอเค ทุกคนคะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ พาลิงไปปล่อยปลาก่อน โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
Bye.
อ่ะ กดเลย กด ไปก่อนนะคะ พาลิงไปปล่อยปลาก่อน เดี๋ยว เอากด กด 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 กดไว้ กดไว้